ทาบำรุงริมฝีปากไปด้วยนะ ทาตรงทีโซนนะคะ เรายิ่งต้องเน้นเพราะว่ามันคือส่วนที่โดนแดดจัดมาก เห็นรอยแผลเป็นจากสิวไหมคะ อันนี้ตั้งใจทำให้มันเกิดนะ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของ แป้ง อันนี้ขวัญจะใช้เบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทาตรงนี้ก่อนให้เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นไหมโอ้ แป้งอันนี้คือบำรุงไปด้วยนะคะ บำรุงผิวหน้า กันแดด แล้วก็กันน้ำ รีบรับเลย กลิบ แล้วเราก็จะใช้ตัว นี่เหมือนกันค่ะ UZI ทำการเฉด สีจะเป็นอันนี้ contour อันนี้ ตรงนี้ด้วย contour หน้าเรา แล้วก็ทำให้จมูกเรียว เสริมดั้ง นี่ค่ะ UZI แต่ว่าจะใช้เบอร์แปด ใช้อันนี้นะคะ ของ Sisley กันน้ำด้วยเล่นสงกรานต์รับรองค่ะ ไม่หลอก อืมตัดขนตานิดนึง เขียนคิ้วหัวก็จะใช้เบอร์สองที่มันแบบสีอ่อนหน่อย ของยูซี่กันน้ำนะคะ แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าเอามือไปลูบจะใช้สีเบอร์สองนะคะ นี่ของ UZI Cosmetics มันจะมีสองด้านใช้ด้านนี้ก่อน อันนี้คือสำหรับคนใหม่ที่แบบยังไม่มั่นใจเรื่องเวลาเขียนคิ้วอะค่ะ ให้ใช้สีอ่อนลงก่อน พอเรามั่นใจว่าเราได้ทรงแล้วเราก็ ค่อยใช้สีเข้มเนาะ อันนี้ผมก็จะใช้สีเบอร์หนึ่ง หมดแล้ว อุ๊ย มา นี่นะคะ เราก็จุ่ม นี่ก็จะเป็นสีชานา กันน้ำได้หมดเลย แล้วเราก็จะเล่นน้ำได้สบายๆ ใช้อันนี้ เบอร์แปดเหมือนเดิม Auroring นะคะ ใช้แปรงแบบแปรงปัดขนตาที่ไม่ใช่แปรงทาปากอะให้มันฟุ้งๆ อันนี้ได้เคล็ดลับมาจากพี่แบงค์ ไฮไลท์แบบกันน้ำ tester ของขวัญค่ะ เป็นไฮไลท์แบบกันน้ำ แต่ยังไม่ออกนะคะ ใช้อันนี้สีเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกรีดเป็นวิงวิงขึ้นไปหน่อย รอดผัก